บทแผ่เมตตาสัพเพสัตตาอันนี้เป็นของพุทธวจนะใช่ไหม
อ๋อ ที่ ไม่ใช่แต่งใหม่ บทพวกนี้ในพุทธวจนะมีอยู่แล้วโยมไปเสิร์ชหาได้ ในหนังสือ สาธยายธรรมเราทำไว้ให้ละอยู่ในแอปพลิเคชันนะ ในนี้จะมี พระสูตรต่างๆไว้ให้หมด ใช่ส่วนใหญ่ที่เราท่องเนี่ย บทกรวดน้ำบทอะไรนี้แต่งใหม่ทั้งนั้นเลย แล้วก็บทอะไรพาหุงชินบัญชรแต่งใหม่หมดเลย พาหุงนี่แต่งเมื่อปี2006สมัยพระบรมไตรโลกนาถ ไม่นานนี้เองแล้วก็ชินบัญชรถูกแต่งเมื่อปี2121นะ ก็ไม่กี่ร้อยปีนะ ท่องแล้วผิดไหมก็ผู้เจ้าก็ตอบแล้วว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ผู้เจ้าห้ามศึกษาเล่าเรียนส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ผู้เจ้าให้เล่าเรียนศึกษาแต่คำของตถาคตท่องแต่คำตถาคต และตรัสในอีกพระสูตรหนึ่งว่าถ้าเธอไปท่องในคำที่แต่งขึ้นใหม่เป็นเหตุแห่งความอันตรธานของคำตถาคต ศาสนาจะเสื่อมไปเรื่อยๆลูกเราหลานเราจะจำคำแต่งใหม่ไป จะไม่มีใครมาจำคำตถาคตจนมองไปว่าณวันนี้ตถาคตสูงเกินไกลเกินคำสอนยากก็ปรุงแต่งไปเลย เพราะเราขาดเยื่อใยกับผู้เจ้าขาดเยื่อใยเพราะเราไม่เคยไปอ่านคำผู้เจ้าเลยไม่รู้จักคำผู้เจ้า นะมันจะขาดความผูกพันกันความเป็นครูอาจารย์กันเพราะเราใช้คำสอนของท่าน เราใช้คำสอนใครแสดงว่าเราศรัทธาเขา ดังนั้นคนศรัทธาจริงคือต้องใช้คำสอนตถาคต ซึ่งพระเจ้าพูดไว้ในลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่แท้จริง เขาจะไม่ไปฟังสุตตะคนอื่นเขาจะฟังสุตตะตถาคต เห็นไหมเป็นอย่างนี้
อันนี้ก็คือความลังเลสงสัยใช่ไหม
ใช่วิจิกิจฉา
วิจิกิจฉา ก็คือถ้าตัดไปได้ก็เป็นหนึ่งในนิวรณ์ห้า
ใช่ ใช่ และถ้าเราตัดตรงนี้ไปได้เนี่ยเรากำลังก้าวสู่ความเป็นโสดาบัน เพราะเราจะเริ่มมั่นคงในพระเจ้า เรียกว่าจิตไม่เบาเหมือนปุยนุ่น พระเจ้าบอกคนที่ต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยจิตเหมือนปุยนุ่น ใครสะกิดซ้ายก็ไปซ้ายลมพัดซ้ายก็ไปซ้ายลมพัดขวาไปขวา มันจะอ่อนไหวไง ใครเตือนโน่นระวังจิ้งจกทักนะนี่อย่างนี้นะ บ้านประตูเอียงนะไม่ดีนะ เวลายังไม่เหมาะนะออกไม่ได้นะอะไรมันจะ ลังเลไปหมดนะ
ฉะนั้นก็หมายถึงว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลย ไอ้คำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ยนะมันทำให้เราลังเลไปหมดเลย นะ ต้องทำตนอย่างนี้พุทธเจ้าบอกโสดาบันเนี่ย จะเปรียบเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอก ฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกเนี่ยไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนทั้ง4ทิศเลย จิตต้องมั่นคงอย่างต้องเชื่อมั่นว่าพุทธเจ้าเก่งที่สุด